สวัสดีครับ ชาวราศีเมษนะครับ หรือท่านที่เกิดเดือนเมษายนนะครับ เดือนเมษายนลัคนาเมษหรือราศีเมษก็สามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้นะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ผมจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านระหว่างวันที่ 1 กันยายนจนถึงวันที่ 15 กันยายนนี้ว่าชาวราศีเมษหรือท่านที่เกิดเดือนเมษาลัคนาเมษจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับในคำพยากรณ์จะอธิษฐานจากไพ่พยากรณ์นะครับ จะเกิดราศีลัคนาหรือเดือนเมษาก็สามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้นะครับคำพยากรณ์ใดที่ดีๆนะครับ โชคลาภเฮงๆรวยๆก็ขอให้เกิดขึ้นกับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ส่วนอันไหนที่ไม่ดีก็ขอเป็นแค่คำพยากรณ์ ผมจะใช้ไพ่พยากรณ์6ใบนะครับ 1 2 3 4 5 6 ใบนี้ชาวราศีเมษนะครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างในครึ่งเดือนแรกนี้ 1-15 กันยายนมาดูคำพยากรณ์กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ผมจะใช้ไพ่พยากรณ์ อธิษฐานทำนายดวงชะตาของท่านนะครับ ตำแหน่งข้างบนนะครับ เบื้องบนสื่อสารออกมาบอกว่า บุตรบริวารจะให้โชคนะครับ โชคหล่นบนฟ้าได้จากบุตรบริวาร เลขประจำตัวบุตรบริวารของท่านก็ได้นะครับ1เหรียญทองนะครับ เด็กถือเหรียญจะมีโชคเข้ามาเป็นระยะระยะเล็กๆน้อยๆหรือโชคจากบุตรบริวารก็ได้นะครับ หรือบางท่านใดที่ชอบเป็นนักลงทุนนะครับ ตัวเลขเกี่ยวกับบุตรบริวารของท่าน วันเกิดของบุตรบริวารก็ตามแต่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่ 10 ก็มาจากน้อยร้อยก็มาจาก 10 นะครับเก็บเล็กๆน้อยๆไปก่อนก็น่าจะดี ยังไงท่านก็จะมีโชคเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นเรื่องของโชคใหญ่ตามมาก็ได้นะครับ นี่ไง8เหรียญทองนะครับทำการสิ่งใดค้าขายสิ่งใดหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ตั้งแต่วันที่1กันยาจนถึงวันที่15กันยานี้ ชาวราศีเมษ หรือท่านที่เกิดเดือนเมษาลัคนาเมษนะครับ8เหรียญตอกเหรียญทำเงิน สร้างทรัพย์ทำเงิน หรือถ้าเป็นตัวเลขนำโชคก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับตัวเลขที่ท่านฝันหรือนิมิตเองที่ท่านหาได้หยิบจับเองได้นะครับ8เหรียญเป็นเรื่องของการเงินเฉพาะบุคคลนะครับทำเอาเร่งเอาตามบุญวาสนาได้เลยนะครับระวังนิดนึงระวังความโลภนะครับดีวิวผมจะตีความหมายไปทางโลภมากลาภหายนะครับให้ได้ตามบุญวาสนาระวังความอารมณ์ร้อนหงุดหงิดก็ได้นะครับในครึ่งเดือนแรกนี้นะอาจจะมีหรือบางท่านอาจจะได้เงินมาแต่ก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างต้องจ่ายไปได้มาแล้วก็ต้องจ่ายออกไปก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับระวังความหงุดหงิดแต่เหนือสิ่งอื่นใดสตินะครับการใช้สติ ทุกอย่างถ้ามีสติและก็อย่ารู้ตามนะครับให้รู้เท่าทันกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเราก็จะสามารถจัดการกับบางสิ่งบางอย่างได้แม้กระทั่งใบนี้นะครับท่านใดที่มีคู่กรณีคู่ขัดแย้งหรือไม่ค่อยลงตัวหรือพ่อบ้านแม่บ้านหรือคนรักคนใกล้ตัวค่อนข้างที่จะหงุดหงิดงอแงกันอยู่ เรื่องที่ไม่ดีเรื่องที่ร้ายๆก็อาจจะหันหลังให้แล้วนะครับไม่ได้หมายความว่าไพ่ใบนี้ไพ่ปีศาจดีวิลขึ้นมาแล้วจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีเสมอไปนะสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เขาเรียกว่าคนที่คิดร้ายหรือไม่ดีกับเราเขาก็จะหันหลังพ่ายแพ้เราออกไปแน่นอนนะครับสิ่งต่างๆจะเริ่มต้นใหม่หรือบางท่านค่อนข้างที่จะเป็น เรียกว่าหงุดหงิดง่ายงอแงเอาแต่ใจตัวเองหรือนิสัยที่ไม่ดีต่างๆท่านอาจจะหันหลังให้กับสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเหล่านั้นก็ได้แล้วก็เริ่มทำประโยชน์ให้กับตัวเองสร้างทรัพย์ทำเงินทำคุณงามความดีให้กับตัวเองก็ได้ชาวราศีเมษเป็นราศีธาตุไฟลำดับที่1ใน12ราศีนะครับลำดับที่2ก็คือราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะครับหันหลังให้กับสิ่งชั่วร้ายหรือสิ่งชั่วร้ายก็จะหันหลังให้กับท่านนั่นเองนะครับชาวราศีเมษนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วท่านจะได้รับการพิพากษาพิจารณาแล้วว่าผลบุญของท่านจะอนุมัติหรือเปล่าท่านใดทำดีให้สบายใจแน่นอนท่านใดรอคอยเอกสารทางโลกอยู่เรียกว่ายื่นในระบบทั้งการเงินยื่นเอกสารยื่นวีซ่าอะไรต่างๆอยู่ท่านก็มีเกณฑ์ได้รับผลสำเร็จสมปรารถนาแน่นอนแต่ถ้าท่านใด ค่อนข้างที่จะดวงไม่ค่อยดีอยู่นะครับค่อนข้างที่จะดวงไม่ค่อยดีอยู่ท่านอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับเอกสารสัญญาฟ้องร้องเข้ามาแต่ยังไงก็ ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีถ้าเราไม่ยึดติดยึดมั่นมันก็จะผ่านพ้นด้วยดีนะครับ รักษาใจให้อยู่ในความเป็นกลางและให้รักษาระดับจิตใจไม่ว่าวันที่1หรือวันที่16เราจะเป็นผู้โชคดีในการลงทุนหรือจะเป็นผู้ประสบภัยในการลงทุนก็ให้รักษาใจเราไว้ให้ดีนะครับ เราย่อมมีลุ้นอยู่เสมอถ้ารักษาใจใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานคุณงามความดีก็เริ่มจากจิตใจเหมือนกันนะครับถ้าใจเราดีทำทุกอย่างก็ดีทรัพย์ปัจจัยการเงิน มีกำลังใจที่ดีเราก็จะมีช่องทางในการ หารายได้เพิ่มมาใหม่ก็ได้นะครับอย่าไปยึดติดกับทรัพย์วัตถุนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าสิ่งต่างๆนอกเหนือจากคำพยากรณ์6ใบนี้นะครับจะมีอะไรเกิดขึ้น พิเศษพิเศษนะครับอีก3ใบนี้กับชาวราศีเมษนะครับหรือท่านที่เกิดเดือนเมษายนหรือลัคนาเมษก็ได้นะครับ3อย่างที่พิเศษพิเศษอาจจะเกิดขึ้นกับท่านนะครับชาวราศีเมษอะไรเอ่ย3ใบนี้นะครับ1 2 3กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับช่องพยากรณ์น้องใหม่ทำมาเพิ่งได้ 3-4 เดือนพฤษภาคมนี้เองนะครับท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ราชินี9เหรียญนะครับพิเศษจริงๆเงินท่านก็จะเยอะจริงๆ แม้กระทั่ง6ใบแรกได้1เหรียญทองเด็กถือเหรียญนะครับแต่เหรียญเล็กๆก็อาจจะเป็นเหรียญใหญ่ขึ้นมาบางท่านเพิ่งลงทุนค้าขายหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเล็กๆน้อยๆอนาคตข้างหน้า10ก็มาจากน้อยร้อยก็มาจาก10นะครับทุกอย่างต้องเริ่มต้นนับ1ขึ้นบันไดก็เริ่มต้นตั้งแต่บันไดขั้นแรกนะครับเริ่มลงมือทำแล้วท่านจะได้9เหรียญนะครับชาวราศีเมษนั่นไง สิ่งไม่ดียังไงก็จะไม่ดีก็จะหันหลังให้กับท่านพ่ายแพ้ต่อคุณงามความดีนะครับหรือบางท่านหันหลังให้กับสิ่งที่ชั่วร้ายผมก็เป็นอีกหนึ่งแรงใจให้ท่านมีพละกำลังใจในการเริ่มต้นเป็นบุคคลที่ทำความดี บุญกุศลใครๆก็ทำได้นะครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันคนบาปหรือโจรก็ทำบุญได้คนดีก็ทำบุญได้แต่สิ่งเดียวที่ โจรหรือคนบาปหรือคนชั่วทำไม่ได้ก็คือการละชั่ว เพราะว่าเขาก็ยังละชั่วไม่ได้เขาแล้วก็เลยเป็นคนชั่วเป็นโจรขโมยมาปล้นมาก็เอามาแจกมาทานได้ แต่คนดีก็คือคนที่ละชั่วนั่นเองนะครับ เราต้องเป็นคนดีที่ละความชั่วด้วยนะครับสิ่งใดไม่ดีเราก็ละออกไปแล้วเราก็จะเกิดความเป็นมงคลกับตัวเราเองนะครับ นั่นไงตึกถล่มนะครับสิ่งไม่ดีก็จะผ่านพ้นออกไปถ้าเรามีสติในการระงับอารมณ์ต่างๆระงับความรู้สึกให้มีสติรู้เท่าทันอย่ารู้ตามนะครับสิ่งไหนไม่ดีมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับคร่าวๆเท่านี้กับผมโกโก้พ่อมดน้อยขอให้พลังงานดีๆโชคลาภต่างๆเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษลัคนาเมษหรือท่านที่เกิดเดือนเมษาสำหรับคลิปนี้ผมโกโก้พ่อมดน้อยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ